จัดชุดเข้าบึงสำราญให้หน่อยครับ มีคนถามหน้าไลฟ์สดเยอะมากอ่ะราคาเบาที่สุดเท่าที่จะจัดได้นะตอนนี้นะครับ คันเป็นของ Pioneer นี่เลยครับผม Pioneer รุ่นอะไรนะ Ultimate นะครับ พี อี สี่ถึงหก นะ พี อี สี่ถึงหก นะครับ ไกด์เป็นอะไรนะซิกคอยใช่ไหมอ่า นี่ครับดูไกด์เห็นไหมนี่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 ระยะมันแค่นี้เองประมาณห้าฟุต ประมาณห้าฟุตนะครับ นี่ แล้วดูรอก รอกนี่จะได้เป็นรอกของเพนนะครับ เพน เพนเฟียสสี่นะครับ เพนเฟียสสี่เบอร์หกพันเนาะ นี่ดู spool นี่ มีแบบกันสายลูดสายลูดด้วยนะ เห็นไหมตัวนี้นะครับ เนาะ ใหญ่ๆ หนักๆ แบบนี้ ถ้าบึกได้ทะเลไม่ต้องพูดเลยครับ สบายๆ ชิวๆเลย งัดได้ยันฉลามอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยจะช่วยบึกนะ อันนี้น่าจะถอดได้ด้วยมั้งเนี่ย ตรงเนี้ยถอดได้ใช่ไหมเต้ ท้ายถอดไม่ได้นะครับ ท้ายถอดไม่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้มีมีมีพันเป็นอลูไว้แบบนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนนะครับ อ่า นี่นะแบบนี้นะ แล้วก็ดูนี่เห็นไหมตัดกันแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ต่อโคนไหมเนี่ย อ๋อ ต่อโคนนะครับ นี่ ลืมบอก อ่า นี่ครับ ต่อโคนแบบนี้ เก็บก็จะสั้นลงไปอีกนะ เฮ้ย อันเนี้ยเหมาะกับงานบนเรือมากๆเลยนะ คุณทุกคน ถ้าใครที่ตกปลาบนเรือในทะเลจะรู้ดีว่าคันระยะเนี้ยเหมาะมาก แล้วมีเข็มขัดนะ เข็มขัดที่เป็นเบ้านะครับ วางอย่างนี้ครับ ดีมาก เพราะว่าน้าเบียร์โดนมาแล้ว โคตรเมื่อยอ่ะ จริงๆ ต้องใช้ต้องใช้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยโหเซตนี้นะ จบครับผม ในราคา หกพัน บาท รวมสาย รวมส่งให้เลย ถ้าซื้อถามว่ารอกอย่างเดียวราคาเท่าไหร่นะ รอกอย่างเดียวราคา สามพันสองร้อย บาท แล้วคัน สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ นะ ลูกค้าบวกเอา แล้วก็มีค่าส่งอีกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้สายไปด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะ จัดไปครับ เซตนี้ หกพัน บาท จบแน่นอน